เอาละไงเอาละไง เป็นเรื่องดิ
เขาไฟกันตรงนู้นปะหรือว่าตรงไหนวะสองที่
ยางมันยิงไม่ตกมันน่าเก็บตัวหลุดอยู่
ตกดิตัวนี้ตกแล้วหายไปไหนอะ
หลังโรงพยาบาลน่าจะซ้ำอยู่
มีมีมีแลมโบใครไม่รู้อยู่บนปั๊มสงสัยเติมน้ำมัน
แล้วคุณปู่เจอคุณปู่
เจอคุณปู่
เราปู่เรา
เฮ้ยไปดูนี่น่ะมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
เที่ยวตรงไหนวะไอ้ ชายหาดแลนฟ้าแลนฟ้าวัดปะ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่มันยิงกันอยู่ตรง
ไปดูฝั่ง
เลี้ยวขวาดิเออ
เออ
ตึกกระจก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 นั้นตึกกระจกอยู่อย่างนี้ เฮ้ย
เอ้ย เอ็ม เค ลงมาแล้วเยอะจัด เอ็ม เค
ไอ้โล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 เอารถมาจอดตรงนี้ให้ปีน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 ขึ้นหลังคาโลมานี่รถมาจอดนี้ ตึกกระจกอยู่อย่างนั้นตึกกระจกตึกกระจกอยู่อย่างนี้
นี่ไงนี่ไงไฟไฟเชี่ยเจอแล้ว
เอาแล้วแล้วบีม แล้วแล้วบีมขึ้นรถแล้วด้วยแล้วถืออีโวด้วย
ดูบนสะพานดูบนสะพานดูบนสะพานดิ
โอ้ พี่เล่
จึกกระจึกจึกกระจึกอยู่อย่างนั้นจึกกระจึกจึกกระจึกอยู่อย่างนี้
โอ้โหพี่ว่าใคร
ไม่ได้ด้วย
แต่ทำไมผมรู้สึกว่าสีแดงมันเยอะวะ
โอ้ เอ็ม เค มันเยอะจังวะ
ใช่บีมหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยแต่ไฟแต่ไฟกลางเป็น
ไม่ เค โอ ดี เล่นแยกเนี่ยมึงดูดิเล่นมาเล่น
พี่พี่พี่เห็นวงวงตรงนู้นว่าที่ เค ดี สองคนอ่ะ
เออ
เยอะจัดเลยนะ เอ็ม เอ็ม พี อ่ะพี่
ไม่ใช่ เค โอ ดี เล่นถนนน่ะแบ่งแล้วก็แบ่งไปเล่นไอ้ลานจอดรถเล่นกันคนละทิศคนละทางเลย
เออก็คนละทางจริงอ่ะ
ดูดิ
น้อยถูกปะ
เฮ้ยอีโมอีโมเฮ้ยได้ได้ปืนได้ปืนได้ปืน
ไม่
ได้ปืนหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยแต่ผมว่าเขาเริ่มกลับมารวมแล้วนะ
เออมึงต้องดันเข้ามาดิดันเข้ามาเล่นลานจอดรถดิดันเข้ามาเล่นลานจอดรถดิอีควายดันเข้ามาเล่นดัน
พี่พี่บอกอย่างนี้เขาจะได้ยินไหมผมถามจริงเนี่ย
อินไปหน่อยน้อง โทษเลย
อุ้ยอุ้ยไอ้ที่แต่ฝั่งฝั่งซ้าย เค โอ ดี บึ้มนะฝั่งซ้าย
เออนั่นแหละแต่มันไม่ยอมดันไปเล่นในในเนี่ยลานจอดรถน่ะมันโดนกักศพมันน่ะ
เป็นแผนของเขาใจเย็น
โดนสามศพแล้ว
เออฝั่งนู้นมี
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
ใจเย็น
สี่แล้ว
เอ้ยใจเย็น
แล้วแล้วยิมพีแดงนะ
สี่แล้วโอ้โหไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ผมยื่นมือปิดพัดลมหน่อย
ไปแล้วโอ้โหไปแล้ว ดูดิ ห้าหกเจ็ดแล้วห้าหกเจ็ดแล้ว
เอ็ม วี เค มันเยอะแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย
ห้าหกเจ็ดแล้วนี่ ห้าหกเจ็ดแล้ว
เอ้ยแต่ไม่แน่นะเอ้ยแต่ เค โอ ดี รีอยู่พี่เห็นไหมเนี่ย
รีอะไรอ่ะมึงดูดินู่นน่ะริมเลนั่นน่ะ ไปแล้วน่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมีหกฝั่งซ้ายมีหก
หลังโอ้ยโหด
งานชุบอองานชุบอ
มันโดนปิดแล้วเนี่ยโดนแซนด์วิชแล้วตรงตรงถนนน่ะ
ก็คือเล่นสองวงอ่ะ
เออเล่นแยกกันเกิน ดูดิน่ะอ่ะทำไงอ่ะ
คิวดีน้อยเหรอ
ทำไงอ่ะ
ไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ดิ
ไปไหนหมดแล้ว
ตบหาย
ดูดิโดนโดนเขาดันมาปิดแล้วถนนน่ะเรียบร้อย
แต่ตอนลงอ่ะ เอ็ม เค แม่งเยอะจัดเลยเนาะ
เออแต่มันน่าลงไปเล่นตรงมีภาพมากกว่าไง ลงไปเล่นตรงนั้นอ่ะตรงลานจอดรถอ่ะ โอ้โหซวยว่ะ
จบไปเฮีย
ซวยจริงซวยจริง
ไม่เขียวไนเปอร์มีคนมาหา
เล่นแยกอ่ะ ถ้าไม่เล่นแยกอ่ะมีโอกาสเกินอยู่นะ
งานด่าไปฟังงานด่า เวลามันด่า
ผมขอไปฉี่แป๊บพี่ครับ ยอมปิด
ชื่ออะไรไปมาหา
ว้ายเฮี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 ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอพี่
อ่านอ่านแชทนานหน่อย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮียคนในวอสิบคนเอง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เข้าประเทศกันทันปะวะ
บัมซะ
ไอ้พี่พี่มาพี่พี่บอกมาทางนี้เดี๋ยวผมเอารถเดี๋ยวผมเอารถ
ควายไอ้กระจอกไอ้ควายกระจอกชิบหายเด็กเหี้ย
มึงควรจะคิดว่าพี่ก่อนที่จะคิดจะมาปะทะกูนี่หรอไอ้พวกหัวควายนี่แหละคนด้วยมาชนะกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายมาชนะกูไอ้น้อง
ปีไปไหนแล้วบิด
เย้ย
คนนึงใส่หมูใหม่ด้วยเนี่ยเพื่อนคนนึงใครก็ไม่รู้หัวแดง
ไอ้เหี้ยฮาวอ่ะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เย็ดเย็ดตีใหญ่ตีใหญ่
เนโง่ ทำไม ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูต้องตีลูกหน้าเลยบ้าไอ้เหี้ยเล็กอะไอ้เชี่ยเล็กอยู่ไหนวะ
มึงอย่าลืมมึงอย่าลืมไปเลี้ยงมึงอย่ามึงอย่าลืมไปเลี้ยงเขามาแก้นะควาย
เดี๋ยวลูกพี่มึงโดนกูต่อยอย่างมึงโง่เดี๋ยวมึงโดนต่อยยาวเดี๋ยวมึงโดนต่อยยาว
พี่มึงโดนกูต่อเดี๋ยวลูกพี่มึงโดนกูต่อ
พี่บอส
พี่มึงโดนกูต่อ
ควายโง่
เฮียกูไปจอดไม่ได้มันด่ากูเละเลยว่ะ
มันด่าพี่เหรอพี่ใหม่
เออมันด่ากูเละเลยว่ะ
เมื่อวานก็ด่าพี่บ๊อบ ด่าพี่บ๊อบไปเฮียอย่างเกลียด
ว้าวไอ้เหี้ย
ลูกพี่มึงก็อีกไม่นาน
บอกว่าอย่าลืมไปเลียไอ้พี่มึงไอ้แมวขาว
ใครตัวไหนตัวไหนตัวไหนที่ด่ากูโนเนมามึงมึงถามไอ้เหี้ยแป๊ะไอ้เหี้ยแป๊ะรู้จักกูเฉยเลยนะนี่กูไม่รู้จักมาไหน
ลูกพี่มึงโดนกูต่อ เละเลยว่ะ
อุ๊ยโทษครับไหนโลอยู่ไหนวะ
ที่เดิมพี่ที่รถมา
ไหนอะ ข้างหลังหลังโลหลังหลังหลัง
กูรออยู่ มารับกูหน่อยเด้อกูรออยู่เฮ้ย
ว้าจริงวะเนี่ย
รอรอมามานี่กูหอยมานี่มานี่กูหอยมานี่มานี่ มาเอาเอามานี่กูหอยมานี่มานี่ มานี่มานี่
มันบอกนะมันประกาศมันประกาศศึกกันนะบอกเดี๋ยวดูพี่รวมกูต่อบอกเงี้ย
ไป ไป ตรงไหน
ไปบอกกันนะ
ตรงไหน
ระวังกันด้วยนะเออ
เฮ้ยศพไอ้เหี้ยนั้นไม่มีบัตรประกันมึงเมมให้กูด้วยดิ เฮ้ยศพไอ้เหี้ยนั้นไม่มี
เพื่อนนี้ไอ้เปอร์ปีไปไหน
เรื่องบัตรประกันด้วยโหยคนทำไมมีสิบเอ็ดวะ ไม่เข้าวอร์ดเยอะไม่เข้าวอร์ดเยอะไม่เข้าวอร์ดเยอะ
สิบเอ็ด ไม่มาก็ปาด
ดึงไปดึงไปดึงไป
รถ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 ใครว่างกูไปด้วยดิ
เฮ้ยมึงมึงมาไฟที่กูห่อให้หมดเลยมึงมาเอาไปหน่อย
มันมึงโดนมันแน่แหละวันเนี้ยวันนี้
ไอ้ไม้ไอ้ไม้มันนี่ไม้มันนี่ไม้ไอ้ไม้มันนี่ไอ้ไม้เอาเอาศพนี้ไปไม้เดี๋ยวกูห่อ เฮ้ยมารับกูหน่อยนะบ้าที่เผา
แป๊บนึงนะพี่เริ่มตาม
ไปไปได้ไปไปได้ไปไปได้ไปได้ไปได้
รถใครวะกูไม่รู้
รถใครไม่รู้ก็ขึ้นแม่งเลยเฮียผมไม่มีรถเหมือนกัน ซ่อมเลย
มีรถไหม
มีอ่ะไม่มีไม่มี
ชื่อที่ธนาคารนะ
โหดไหวโลกมันบัฟอย่างโหดเลยว่ะ
ผมว่าวันนี้มีไฟ lk
กูตายอยู่ไอ้เพื่อน
มึงตายอยู่แล้วมึงไม่พูดล่ะ
ตามเพื่อนมา